สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะวันนี้มีเมนูสุขภาพสุขภาพนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเบื่อส้มตำแบบธรรมดา basic basic นี่คือตำสลัดนะคะนะคะ มี mini cos แครอทข้าวโพด หัวไชเท้า ที่สำคัญเรามีนี่ค่ะ signature ของเราตัว top เลยไข่ผำนะก็คือเป็นสาหร่ายนะคะ แล้วเราก็จะมีไข่ต้มแล้วก็มีกุ้งลวกให้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะ top ด้วยเอ่อซีฟู้ดอย่างอื่นลูกค้าก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมเมนูนี้ให้ดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ อืม ไม่ผิดหวังเธอ mini cos กรอบมาก อร่อย แตะกับไข่ผำนิด นี่ ไม่มีแคลอรี่แฝงนะคะ ใครที่แบบ งดน้ำตาลเลยก็คือบอกได้เลยว่าไม่เอาน้ำตาลนะคะคุณพี่อะไรเงี้ย เราก็จะจัดให้แบบเปรี้ยวเค็มนะคะ ไม่มีแคลอรี่แฝงแต่ว่ามีโซเดียมแฝงก็แลกกันไป แต่นัวสุดๆเมนูนี้ อืมไข่ผำ โอ้ ไข่ผำน้องแบบเพิ่ม texture ดีมาก อืม หอมหอม อืม เดี๋ยวรีวิวรสชาติไข่ผำแบบ มันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆอ่ะลูกค้าปอแปะปอแปะเนาะ นะเขาขนาดน้ำให้น้องเขาเป็นคาเวียร์น้ำจืด แล้วมันก็จะแบบแบบมีคุณค่าสารอาหารสูงมาก เลิกกินสลัดผักกับมายองเนสก่อน เรามากินสลัดผักกับน้ำส้มตำดู แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ โปรตีนถึง แล้วก็ไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็ไม่จำเจด้วย
ตำสลัดไข่ผำจานนี้แค่หนึ่งร้อยบาท ที่นี่ที่เดียวร้านส้มตำคนเก๋ส้มตำคนเลิศส้มตำหอนากาจ้า